คุณเป็นไก่งวงที่รอหงส์ดำหรือเปล่า คุณเคยได้ยินเรื่องหงส์ดำไหมครับ หลายพันปีมาแล้ว มนุษย์ในโลกตะวันตกเชื่อว่า หงส์ทุกตัวต้องเป็นสีขาว เพราะตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแต่หงส์ขาว จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาเดินทางไปถึงออสเตรเลีย แล้วเจอหงส์ดำตัวแรก การค้นพบครั้งนั้นไม่ได้แค่เพิ่มความรู้ใหม่ แต่มันลบล้างความเชื่อทั้งหมดที่เคยมีมาในทันที นั่นคือสิ่งที่นักคิดชื่อ Nassim Nicholas Taleb เรียกว่า Black Swan เหตุการณ์เหนือคาดที่เปลี่ยนโลกได้ในพริบตาเดียว Black Swan มี 3 อย่างที่เหมือนกันครับ 1. มันคาดเดาได้เลยครับ 2. มันกระทบชีวิตคนทั้งโลก และ 3. หลังจากมันเกิดขึ้น เรามักจะพยายามอธิบายย้อนหลังให้ดูเหมือนมันคาดได้ตั้งแต่แรก ลองคิดดูสิครับ อินเทอร์เน็ต วิกฤตการเงินปี 2008 โควิด -19 หรือแม้แต่การมาของ AI อย่าง ChatGPT ทั้งหมดนี้คือหงส์ดำที่ไม่มีใครคาดถึงจริง ๆ ทาเล็บยังเล่าผ่านไก่งวงที่ชาวไร่ให้อาหารทุกวัน วันแล้ววันเล่า มันจึงสรุปว่ามนุษย์ใจดี จนถึงวันขอบคุณพระเจ้า โอ้ มันไปอยู่บนโต๊ะอาหาร ใช่แล้วครับ วันนั้นคือ Black Swan ของมัน โลกทุกวันนี้ไม่ใช่โลกแห่งความแน่นอนอีกต่อไป เราอยู่ในสิ่งที่ทาเล็บเรียกว่า extremist ฐาน โลกที่เหตุการณ์สุดขั้วเพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ ดังนั้นเป้าหมายของเราคือการไม่ทำนายอนาคต แต่คือการทำให้ชีวิตและธุรกิจทนทานหรือดีกว่านั้น แกร่งขึ้นเมื่อเจอวิกฤต anti fragile ลองถามตัวเองดูครับ ถ้าวันพรุ่งนี้เกิดเหตุการณ์ Black Swan ที่เลวร้ายที่สุด คุณจะแตกสลายหรือเติบโตจากมัน